สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้ทองเริ่มขึ้นรูปพรรณเริ่มมานะครับเรามาดูพร้อมเลยว่า เอฟ ซี ท่านนี้เอารูปพรรณมาขายทั้งหมดเท่าไหร่คำถามที่เจอบ่อยสุดนะครับคือหลอมขายกับขายเป็นเส้นแบบไหนได้ราคาดีกว่ากันนะครับผมขอให้คอนเทนต์นี้เป็นคำตอบและตัวอย่างนะครับถ้าหลอมขายได้ราคาดีกว่าคุณก็สามารถเดินทางมาหลอมขายได้เลยครับเราไปดูน้ำหนักพร้อมนะครับว่าหมดนี่จะถึงสิบห้าบาทหรือเปล่าไปกันเลยครับหนักไปพร้อมนะครับว่าหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ไม่ถึงสิบห้าบาทนะครับอยู่ประมาณสิบสี่บาทห้าสิบเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ สำหรับการนำทองรูปพรรณแบบนี้มาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกนะครับเราไปพร้อมครับแบบนี้น้ำหนักจะหายนะครับแบบนี้เรียกว่าลงยาครับหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้นนะครับสามเส้นแล้วครับอันนี้หลอมแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบสี่แน่นอนเพราะดูแล้วเป็นทองใหม่สมัยใหม่นะครับความจริงมันควรจะได้เก้าสิบห้านะครับแต่ผมขอประเมินอยู่เก้าสิบสี่พอและมีแหวนอีกสองวงไปกันเลยครับ สำหรับการทำทองรูปพรรณนะครับเนื้อทองที่ใช้ทำนะครับผมพูดถึงปัจจุบันนี้นะครับเนื้อทองที่ใช้ทำคือ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับหลังทำจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำลงแต่ละขนาดตามน้ำหนักนะครับผมจะยกตัวอย่างที่ห้าสิบตังค์นะครับห้าสิบตังค์ส่วนมากหลอมแล้วจะเจอประมาณ เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นหนึ่งบาทย้ำดีๆนะครับต้องได้เก้าสิบสี่ครับสองบาทต้องได้ เก้าสิบสี่จุดห้า สามบาทต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่บาทห้าบาทต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่เจอบ่อยสุดนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบห้า ไม่ค่อยเจอนะครับโอ้โหอันนี้คุณใส่นะเนี่ย ใช่ไหมคุณใส่นะเนี่ยมีข้าวไอ้นี่เต็มเลยเนี่ย
ของผมมาใส่ของใครเขาไม่ได้ใส่
โอเคครับเดี๋ยวเราต้องลองมาพี่หลอมเองเนาะ แหมเก่งเหลือเกินต้องให้อาจารย์หลอมมึงไม่ต้องเรียกกูอาจารย์กูไม่มีลูกศิษย์เว้ย เราต้องค่อยๆก่อนนะครับงานแบบนี้เรียกว่างานกัดแกนนะครับสำหรับลายบิดเบนครับ คำว่ากัดแกนคือเขาจะเอาทองแดงยัดเข้าไปข้างในหรือว่าเงินยัดเข้าไปข้างในหลังจากขึ้นเป็นโครงสร้างเสร็จแล้วเขาก็สกัดออกนะครับผมเรียกว่างานกัดแกนนะครับงานบิดเบนทาโร่ฟิชโชอะไรพวกนี้เป็นงานกัดแกนนะครับ สำหรับลายนี้เรียกว่าลายบิดเบนนะครับใหญ่ก็จริงแต่ความคงทนถือว่าน้อยมากครับสำหรับลายนี้ครับถ้าเส้นเล็กๆบาทหรือว่าห้าสิบตังค์สองบาทนี้ถ้าคุณใช้อยู่คุณจะรู้ว่าขาดง่ายมากครับแล้วสิ่งที่เจอบ่อยที่สุดคือแตกกลางครับ แตกออกเป็นสองเส้นนะครับสำหรับความลายนี้ผมเรียกว่าได้แค่ความใหญ่นะครับความทนไม่ได้ครับแบบนี้เรียกว่าสู่ออกสู่ตลาดไวกับสู่ร้านไวนะครับเพราะว่าขาดและชำรุดครับ ถ้าใส่ติดคอทุกวันผมแนะนำเป็นลายสี่เสาลายหกเสาลายกระดูกงูบิดซ้ายบิดขวาลายผวายลายโซ่เรือครับลายที่ผมพูดมานี่คุณสามารถใส่ได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องกลัวขาดไม่ต้องเกรงขาดนะครับแต่ช่างต้องทำดีนะครับ สำหรับทองที่เปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะหลอมนานขนาดไหน น้ำหนักก็ไม่หายนะครับ น้ำหนักที่หายคือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทองนะครับ จะต่างจากนาคกับเงินนะครับ นาคถ้าหลอมนานๆน้ำหนักจะหายนะครับ เพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมของทองแดงเยอะ เวลาเราหลอมมันจะระเหยได้นะครับ เงินก็เช่นเดียวกันครับ เวลาเราหลอมมันจะระเหยออกมาติดข้างเบ้า น้ำหนักจะหายนะครับ เงินกับนาคนะครับ ส่วนทองแดงหลอมหายอยู่แล้วครับ ทองแบบนี้น้ำหนักทองรูปพรรณกันสักหน่อยครับสำหรับน้ำหนักทองรูปพรรณนะครับหนึ่งบาทหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสองศูนย์ นะครับ สองบาทหนักอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ศูนย์ นะครับ สามบาทหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับ ส่วนสี่บาทหนักอยู่ที่ หกสิบจุดแปดศูนย์ นะครับ ห้าบาทหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กรัมนะครับ ส่วนทองคำแท่งนะครับ หนึ่งบาทหนักที่ สิบห้าจุดสองสี่สี่ นะครับ สองบาทหนักอยู่ที่ สามสิบจุดสี่แปด ครับ สามบาทหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง นะครับ สี่บาทหนักอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กรัมนะครับ ห้าบาทหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสองศูนย์ นะครับสำหรับทองคำแท่งจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่าทองรูปพรรณนะครับ เวลาซื้อก็จะซื้อได้ราคาถูกกว่ารูปพรรณเยอะเลยนะครับ บาทละหลายพันครับ เวลาขายจะได้ราคาดีกว่าทองรูปพรรณนะครับ บาทละ สองถึงสามพัน เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเก็บสะสมผมขอแนะนำเป็นทองคำแท่งนะครับ เวลาซื้อ ห้า บาทขึ้นไปก็ไม่เสียค่าบล็อกนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง บาทอาจจะมีค่าบล็อกนะครับ ถ้า ห้า บาท เวลาเราขายคืนเขาก็จะไม่หักนะครับ แต่ก็ไม่ทุกร้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกร้านดีๆครับ ถ้าร้านไหนดีเราก็ใช้บริการเขาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวร้านอื่นขายไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนมาทำเหมือนร้านที่ดีเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเปอร์เซ็นต์เบื้องต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ แค่นั้นแหละครับ ดูจากสีแล้ว เก้าสิบสี่ มาแน่ เก้าสิบห้า ไม่น่ามา ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ สรุปราคาและเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมกันครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาหลอมรวมถึงได้ต่ำเป็นเพราะอะไรในเมื่อร้านทองบอกว่าใช้ทอง เก้าสิบหกจุดห้า ทำ เพราะว่าทองรูปพรรณไม่ว่าจะเป็นกรอบพระหรือว่างานบ้านเรางานเจวเวลรี่นะครับ จะมีน้ำยาประสานทองคำ น้ำยาประสานทองคำก็คือทอง แต่เป็นทองที่ต่ำเวลาเราหลอมรวมมันเลยต่ำนะครับสำหรับอันนี้เปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ เก้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด มีเงินอยู่ สาม สามจุดหก มีทองแดงอยู่ ศูนย์จุดเก้า น้ำหนักหลังหลอมเหลือ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ได้กรัมละ สี่พันสามสิบเก้า บาท ยอดรวมทั้งหมดคือ แปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท สำหรับวันนี้ทองรูปพรรณผมซื้อเข้าอยู่ที่บาทละ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท สามารถตรวจสอบราคาย้อนหลังได้ตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนอะไรวะ
เดือน
สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
เดือน สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพัน ยี่สิบห้า เวลาบ่ายโมงกับอีกสี่สิบเก้านาทีตรวจสอบราคาย้อนหลังได้เลยนะครับถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือโดนกดราคาเกินจริงก็สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับ